อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ คันนี้ปีคศ สองพันสิบห้า แท้นะครับ สีดำนะครับรถโดยรวมสวยนะครับ ของแต่งมาพร้อม ท่ออาคานะครับผม ท้ายสั้นนะครับ ครอบถังคาร์บอนเต็มใบนะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ เล่มสวยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ เอ บี เอส ขี่ไปดับปกตินะครับผม รถโดยรวมสวยเลยนะครับ คันนี้ราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ปีคศ สองพันสิบห้า แท้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ